นี่พามาเก็บมะระไปกินกับลาบนะ ปลูกแบบสามสายพันธุ์ ปลูกมะระสามสายพันธุ์ใน อันนี้เดียวกันนะไม่รู้มันจะผสมหรือเปล่า นี่นะมีดอก อันนี้อันนี้ลูกยังเล็กอันนี้เป็นพันธุ์แบบว่าพันธุ์เล็กนะ เอานี้ไปกินด้วยดีกว่า นี่นะขมๆเลย โอ้ นี่เป็นต้นมะละกอนะโตแหละแต่ว่าไม่ทันหรอกค่ะเพื่อน กลางก็ปลูกเล่นๆเนาะ ว่ามันจะโอเคไหมเป็นมะละกอ พันธุ์ของญี่ปุ่นแต่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะซื้อในญี่ปุ่นนี่แหละลองเพาะเล่นๆเนาะ ก็เกิดแต่ว่าไม่ทันหรอกค่ะเดี๋ยวมันหน้าหนาวมาก็ตายเป็นผักกระถินผักกระถินที่จะลองปลูกไว้อย่างนี้แหละโอ้ฟักทองขึ้นมานี่เฉยเลย <laughs> สุดยอดอะ อันนี้ดอกชบาสวยไหมเพื่อน นี่รอเจ้าเงาะมานะรอเจ้าเงาะมาเด็ดไปเสียบหู ดอกใหญ่มากไฮบิสกัส ภาษาอังกฤษเนาะภาษาญี่ปุ่นไฮบิสกัสนี่ค่ะอันนี้ก็เก็บไปกินแล้วนะคะแต่เก็บยังไม่เยอะไปเขาเกิดก่อน เนี่ยเก็บทยอยกินเพราะว่าจะไม่เหลือไว้ จะทดลองให้เขารอดหนาวแค่นิดหน่อยนะคะ เผื่อเขาไม่รอดเราก็ได้กิน ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สะระแหน่นี่ก็ ผักหอมเปรย์นะก็เขาออกดอกเรื่อยๆค่ะเราจะต้องทยอยตัดนะถ้า ไม่งั้นเขาจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือตั้งใจไว้เอาเมล็ดพันธุ์นะ มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะแต่ว่าอันนี้ตัดไปสองรอบแล้ว ตัดดอกออกแต่นี่ยังไม่ได้ตัดเนาะ เดี๋ยวจะมาเด็ดออกเนาะเขาจะได้แบบแตกใบออกไม่งั้นก็ เออเราก็จะไม่ได้กินนะนะเราก็จะแบ่งเป็นเก็บพันธุ์ด้วย แล้วก็ กินด้วยแบบเรื่อยๆแบบนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเราจะมาพากินลาบกับผักในสวนกันนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะก็ วันนี้จะพามาโชว์กินนะคะมุมเตาแก๊สเหมือนเดิมก็ อุ๊ย <laughs> จะกินลาบนะคะ ไม่ใช่โชว์ นี่โชว์กินผักในสวนนะก็จะมีอะไรมะระเนาะ มะระจีนแต่ว่าลูกสั้นอ่ะอันนี้เป็นผักโหระพาอันนี้เป็นพริกเกาหลีนะอันนี้เป็น อะไรนะใบบัวบกอ่าอันนี้ก็แตงนะคะอันนี้เป็น มะระขี้นกเนาะเฮ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งกิน โอเคเรามากินกันเลยนะคะ นี่ มุมนี่นะเดี๋ยว มุม เตาแก๊สโอเค แซ่บๆกันเลย หมูนี่ก็ไม่ไม่ละเอียดมากเพราะว่า เอาหมูแบบ ชิ้นๆอะ ที่สำหรับทำหมูย่างมา สับๆเนาะ เพราะว่าเวลาทำอาหารเนี่ย อันก็จะดูในตู้เย็นเนาะ คือไม่ได้เตรียมเมนูอะไรก่อนเป็นเป็นอย่างนี้แหละบ้านการนะ เพราะว่าลุงก็เป็นคนจ่ายกับข้าวเนาะ คือบ้านนี้เป็นอย่างนี้นะอืม คือลุงเขาเป็นคนจ่ายกับข้าวมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเออเขาทำงานซูเปอร์ด้วยไง แกก็จะซื้อมา ถามว่า โอ้ บอกว่า ถามว่าเราชอบแจกกับข้าวไหมก็ ก็ชอบนะคะไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าคือแกจัดการเองหมดก็โอเคอะ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกไง มีพริกทอดมีอะไรแบบเต็ม นั่นเลยค่ะกินไม่ทัน อืม นี่เป็นการกินครั้งแรกนะใบบัวบกอ่ะ กินในญี่ปุ่นอ่ะนะ อืม เหมือนใบบัวบกบ้านเราไหม ก็เหมือนนะ เหมือนนั่นแหละ แต่เหมือนแต่มันไม่ค่อยขื่นกว่า อร่อยดี กินคู่กัน กับลาบ มุมเตาแก๊ส ทำแนวนี้บ้างแบบ แบบที่เขาโชว์กินอะนะ อืม แซ่บหลาย โหระพาปลูกเอง กินเองไม่เกรงใจใคร อืม มากินมากินผักเด้อ มากินผักแต่กับบ่แม่นกินผักอย่างเดียวเด้อมากินผักก็กินกับ อ่าจังซี่เด้อ บ่แม่น มากินผักก็กินแต่ผักอย่างเดียวเนาะ กินมากินผักเป็นกับแกล้มอะนะ อันหยังวะ ก็จัง เอ่อ ขนมจีนจังซี่ก็เอาผักหลายๆนะ อืม ผักนี้คือผักปลูกเองหมดเลยนี่ก็เป็นแตงของแม่สามีปลูกเพราะว่าการไม่ได้ปลูก เพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าแกต้องปลูกนะ หรือจะกินไม่ทัน นี่แกก็หอมมานะให้แกไม่ค่อยกินหรอก กินน้อย ผู้สูงอายุเนาะ จะเริ่มไม่ค่อยเจริญอาหารแล้ว การบางวันก็เป็นนะ มันเป็นแบบยังไงอะเครียดๆอะ เครียดสถานการณ์โควิดอะเนาะ ทั้งบ้านเรา คือที่นี่มันเครียดผ่านไปแล้วไง แล้วมันไปเครียดเราคนไทยเนาะแล้วก็ไปเครียดแบบตอนนี้ที่ไทยไม่ค่อยดีแล้วก็เครียดนะ เครียดสองต่อ แล้วก็เป็นห่วงญาติพี่น้องเราเนาะ ที่ไทยนะ ที่นี่ก็ยังมีระลอกอะไรเหมือนกันแหละแต่ว่า ก็ยังไม่เยอะไม่เคยถึงหมื่นนะ ประมาณห้าพันอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ประมาณ ที่โตเกียวก็ พันบางวันก็หลักร้อยอะไรเงี้ย คือเมืองหลวงนะ แต่ว่าไม่เคยถึงหมื่นนะยอดผู้ติดเชื้อต่อวันอะ ประชากรทั้งประเทศอะ ประชากรที่นี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะก็ประมาณเกือบสองเท่าของไทยอะ ดูก็ดูไปก็ เครียดนะแอบเป็นห่วงไม่ได้นะ ไม่ใช่เป็นห่วงไม่ได้หรอกเป็นห่วงมากกว่า แบบสถานการณ์ตัวเองในญี่ปุ่นอีกนะเออ เพราะยังไงมันก็แบบว่าประเทศเรานะ มันก็เลยเครียดเครียด เห็นคนเดือดร้อนก็ปล่อยวางอะไรเงี้ยหรอ มันน่าจะใช่เนาะ เรายังไม่ได้เข้าถึงอะ เราเรายังเป็นพวกบาปหนาอยู่ ยังมีความทุกข์ความกังวลความเครียด เป็นธรรมดา ของมนุษย์ อืม พอได้ไหมกินโชว์ ถ้าลองกินโชว์ดูนะ แต่ก็คงทำได้เป็นวันๆเพราะว่า กินโชว์มันก็ต้องทำอาหารกินทุกวันใช่ไหม บางวันก็ไม่ได้อยากทำ อยากอยากกินแค่นัตโตะอะไรเงี้ยง่ายๆแล้วก็อาหารไทยบางอย่างมันก็ต้อง ต้องซื้ออะ ต้องซื้อมาทำอะไรเงี้ย มันก็แพงอะนะ เพราะว่า มันนำเข้าจากไทยใช่ไหม ทุเรียนไม่ได้กินเลยอยู่มากี่ปีละ ก็อดเอาใหญ่แล้ว เราคนไม่มีแบบไง ไม่ได้มีรายได้อะไรเงี้ย ก็ลุงก็ไม่อยากรบกวนแกมากอืม เกรงใจเออก็กินเท่าที่ เท่าที่แกจะดูแลนี่แหละคือไม่การเป็นคนที่ไม่ชอบเรียกร้องอะไรนะ ไม่ชอบขอไม่ชอบเรียกร้องอะไรมากมายอ่ะอืม ว่าง่ายๆว่าง่ายๆคือเป็นคนไม่ง้อคนอ่ะ ตามนั้น อาจจะเป็นคู่ผัวเมียที่แปลกประหลาด นะไม่ได้เหมือน คู่ผัวเมียแบบว่าครอบครัวอื่นเขานะ เพราะว่าเราก็คือยังไงอะ คล้ายๆว่ามาแต่งงานกันแต่ตอนที่แบบมีครอบครัวกันแล้วอะไรเงี้ย ก็อยู่กับลุงมาก็ กี่ปีแล้วอะ อืม โอ้ไอ ก็สิบปีแล้วเนาะมันก็ มีสิ่งสิ่งที่เขาชอบเขาไม่ชอบเราชอบเขาไม่ชอบ มันไม่มีใคร perfect เนาะ เราก็ไม่ได้ perfect เราต้องดูตัวเองด้วยอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้ perfect อย่างที่เราต้องการ ไม่ใช่จะร้องไห้นะ ดราม่าแล้ว เขาก็ไม่ได้ perfect อย่างที่เราต้องการ เราก็ไม่ได้ perfect อย่างที่เขาต้องการแต่อยู่ด้วยกัน มันก็ชีวิตคู่ก็เป็นธรรมดานะคะ ให้ปรับตัวเข้าหากันได้ก็โอเคนะคะอืม ถ้าจะคิดแต่เรื่องได้ได้ได้อะไรเงี้ย มันก็นะ มันก็จะอยู่กันยากนะ เพราะว่า YouTube เนี่ย มันไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราว มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะ อืม มัน <coughs> อืม ก็เลี่ยงเลยอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็มากิน โชว์ เมาท์มอย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ เผื่อจะได้ทำอีก กินเปาเมากินไปเมาไปนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ